โมโตทู กันก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยว พาทุกท่านเดินทางไปที่อาร์เจนตินากันครับ กับการแข่งขัน โมโตทู แล้วก็ MotoGP โมโตทรี ซึ่งเป็นสนามที่ สอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับ กับการแข่งขันในรายการที่ใช้ชื่อว่า Grand Prix of Argentina นะครับ หรือจะเรียกกันสั้นๆครับ อาร์เจนตินากรังปรี อาร์เจนติเนียนกรังปรีก็ได้นะครับ ไปดูสถานการณ์พร้อมกันครับ ในรุ่น โมโตทู ครับ ก็หลังจากที่ใน ท้ายๆ โมโตทรี เนี่ยมันมีฝนปรอยลงมานะครับ ก็เลยทำให้สถานการณ์ของนักแข่งแต่ละคนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลงไปกดเวลากันได้อย่างเต็มที่นะครับ ช่วงแรกๆก็มีลงไปแค่ สามสี่ คน แต่เวลามันก็ไม่มี classify เพราะว่า เวลานั้นเนี่ย ยังไม่ได้ถูกบันทึกไว้นะครับ สุดท้ายแล้วช่วงเริ่มต้นประมาณ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนักแข่งหลายคนเริ่มลงมากดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกของโทนี่อาโบลิโนครับ ก้องสมเกียรติจันทราก็เริ่มไล่ลงมากดเวลานี่ครับภาพของก้องสมเกียรติจันทรา ถูกจับตามองอย่างมากในสนามนี้ครับ สนามแรกเนี่ยจบการแข่งขันอันดับที่ เก้า มานะครับ ก็เก็บแต้มมาได้สำเร็จในใน race แรก ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรก ในอาชีพของเขากับการแข่งขันโมโตทูนะครับ ที่เก็บแต้มจากการแข่งขันสนามแรกมาได้นะครับ นี่ครับ และนี่คือ teammate ของก้องครับไอโอกุระ สนามนี้ comeback กลับมาก็ยังต้องลุ้นกันอยู่ว่าหลังจากผ่าน FP1 ไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่า ดูจากเรื่องอาการบาดเจ็บหรือว่าภาษาทางด้านร่างกายเองก็ยังยังไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับ ในช่วงที่เหลือประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก้องเองก็ขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้ แล้วก็มีโทนี่โบลิโน เฟมินเอลเดเก เจคดิกสัน ที่ไล่กันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือ ทางด้านของไอโอกุระครับ พอกลับมาก็ต้องค่อยๆเรียก feeling แหละครับ แล้วก็เป็นการจับรถแข่งปี สองพันยี่สิบสาม ครั้งแรกของตัวเขาด้วย ระหว่างการซ้อมครับ หนึ่งในไฮไลท์ที่ได้เห็นกันอยู่ประมาณ ห้าหก รอบติดๆกัน คือช่วงที่ก้องเนี่ยพยายามกดเวลาแล้วก็ การซ้อมสำหรับการสร้าง race pace นะครับ ก็มีคนที่เป็นจ่าฝูงครับ กับการแข่งขันสนามแรกนะครับ ก็คือทางด้านของเปโดรคอสตานั้นไล่ตามอยู่ ไล่ตามดูลายแล้วก็ไล่ตามดูความเร็วของก้องอยู่หลายรอบครับ แต่สุดท้ายเปโดรคอสตาเองก็ โดนก้องสลัดหลุดในช่วง sector สุดท้ายนะครับ หลังจากผ่านไปประมาณ สี่ห้า รอบที่ไล่ตามอยู่ นี่ครับ สมเกียรติจันทรา ทำเวลาได้ดีมากจริงๆครับ นี่เป็น replay ในโค้ง สิบสาม ครับ โค้ง สิบสามเนี่ยเป็นโค้งโค้งที่เป็นโค้งช้านะครับ มาเร็วที่โค้งขวา ยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นขวาแล้วก็พลิกเข้าซ้ายก่อนจะเป็นโค้ง สิบสี่ ซึ่งเป็นโค้งสุดท้าย นี่ครับมุมนี้ เป็นจังหวะ replay ครับ ก้องสมเกียรติจันทรา และนี่คือเจคดิกสันเป็นอีกหนึ่งคนที่มากดเวลาได้เร็วในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายครับ โทนี่โบลิโน่ครับ หนึ่งในคนที่เกาะอยู่ในกลุ่ม top three ได้ตลอดเลยครับ และกลุ่มนี้ครับฟิลิปซาลาชฟิลิปซาลาชเนี่ย หลังจากที่คว้า pole มาได้ในสนามแรกที่ปอร์ติเมาเขาก็ทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับ ก็ถือว่าค่อยๆไล่กดเวลามาได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับสำหรับซาลาช นี่ครับ ถือเป็นหนึ่งในนักแข่งที่น่าจับตามองครับฟิลิปซาลาช ส่วนคนนี้เฟมินอัลเดเกครับอัลเดเกปีที่แล้วก็ได้รับบทเรียนครั้งใหญ่แล้วครับน่าจะแค้นเชเลสติโนวีเอติอยู่พอสมควรครับเพราะว่าช่วงที่เขาขึ้นนำอยู่แล้ววีเอติมาไล่แล้วก็มีกระแทกกันไปนิดนึงทำให้ตัวของเฟมินอัลเดเกนั้นรถมีอาการหมุนนะครับแล้วก็ตัวถูกดีดขึ้นไปครับแต่ว่าสนามนั้นเนี่ย วีเอติเองก็ไม่ได้โดนบทลงโทษอะไรนะครับถูกมองว่าเป็นเรื่องของเอ่อ racing incident นะครับแล้วก็ชนะไปก้องจบอันดับสองปีที่แล้วครับ ส่วนนี้คนหนึ่งที่แรงขึ้นมามากนะครับนั่นก็คือมานูเอลกอนซาเลส นักบิด Spanish จาก วี อาร์ สี่สิบหก Master Camp ครับ ขี่บี้กันอยู่ตรงนี้ครับกับนักบิดจาก American Racing ครับคนที่ถามหาว่าเอ่อ OnlyFans เป็นสปอนเซอร์ให้ทีมไหนก็รถแข่งหมายเลขสี่กับหมายเลขสามสิบสามนะครับ ซอนต้าวาเดนกูเบิร์กครับส่วนนี้คือ แอรอนคาเนตครับแอรอนคาเนตเองทำเวลาขึ้นมาอยู่ในกลุ่ม top three ลำบากเหมือนกันสนามนี้นะครับขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะขยับขึ้นมาอยู่ในกลุ่มหน้าได้เลยก็คือเชเลสติโนวีเอติ อันนี้ก้องสมเกียรติจันทราช่วงท้ายๆครับประมาณสี่นาทีสุดท้ายก็กดเวลาทำแถบแดงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงมีเจคดิกสันมีมานูเอลกอนซาเลสแล้วก็ก้องนะครับที่ไล่บี้กันในช่วงท้าย แล้วก็กลายเป็นมานูเอลกอนซาเลสครับ ผ่านรอบนี้มา ก้องเองก็ทำเวลาคืนมาได้นะครับลงไปนาที สี่สิบสี่จุดศูนย์เก้าหก แต่เวลาในรอบนี้โดนลบไปเนื่องจากว่า หลุด track limit ไปนิดนึงครับ ทำให้เวลาที่เร็วที่สุดกลายเป็นของมานูเอลกอนซาเลส ที่หนึ่งนาที สี่สิบสี่จุดหนึ่งแปดห้า แล้วครับ ก้องสมเกียรติจบอันดับสองครับ ตามอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า วินาทีเท่านั้นเอง นั่นก็จบลงแล้วครับ นี่ครับทีมงานของ วี อาร์ สี่สิบหก Master Camp ครับ จอร์ดี้ตอเรสขี่ออกมาครับคันหน้าหมายเลขแปดสิบเอ็ดยังคงลงขี่แทนทางด้านของ อีซันเกวาร่าอยู่ และนี่คือคนที่เร็วที่สุดครับ มานูเอลกอนซาเลสหนึ่งนาที สี่สิบสี่จุดหนึ่งแปดห้า ครับ ลายรถเปลี่ยนนะครับสีเหลืองมากขึ้นตามสปอนเซอร์ของพวกเขาครับ ก้องสมเกียรติจันทราจบอันดับสองครับหนึ่งนาที สี่สิบสี่จุดสองสี่สามครับตามอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด วินาทีเท่านั้นเอง ยกล้อโชว์เลยครับก้อง ปีที่แล้วจบบนโพเดียมครับ start grid ที่ เจ็ด แต่ว่าไต่ขึ้นมาจบการแข่งขันอันดับ สอง มี race pace ที่ดีมากครับ แล้วช่วงท้ายแอรอนคาเนตขยับขึ้นมาจบอันดับ สาม ได้ ไต่ขึ้นมาได้ดีครับ ตามผู้นำอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์แปดสี่ ซึ่งก็เวลาใกล้เคียงกับก้องสมเกียรติมากครับ ทีมงานของไอโอกุระครับ เครียดแล้วครับ นั่งดู Data ของก้องว่าเป็นยังไง แล้วก็ดู Data ของโอกุระว่าเป็นยังไงครับ แต่เท่าที่ดูเขาก็ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสไปที่อาการบาดเจ็บเท่าไหร่นะ ดูจาก Data เท่านั้นเองครับ นี่ครับ ผลของการซ้อมครับมาริโอกอนซาเลสเร็วที่สุดในช่วง Practice หนึ่ง ในรุ่น โมโต ทู นาที สี่สิบสี่จุดหนึ่งแปดห้า ตามด้วยสมเกียรติจันทราครับ นาที สี่สิบสี่จุดสองสี่สาม อันดับที่ สาม แอรอนคาเนตครับ นาที สี่สิบสี่จุดสองหกเก้า นะครับ อันดับ หนึ่ง สอง สาม เวลาใกล้เคียงกันมากครับ อันดับ สี่ ฟิลิปซาลาสอันดับ ห้า โทนี่อโบลิโนครับ อันดับที่ หก เมเปโดคอสตาครับ อันดับที่ เจ็ด เจคดิกสัน อันดับ แปด เป็นของเฟมินอัลเดเกนะครับ อันดับที่ เก้า แซมโลสครับ แล้วก็อันดับที่ สิบ เป็นของเดนิสฟอร์เจีย ฟอร์เจียสนามนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์พอสมควรครับ กับเวลาที่เขาทำได้ครับ เป็น rookie ที่ลงแข่งสนามนี้เป็นสนามที่ สอง เท่านั้นในรุ่นโมโตทูครับ แล้วดูเวลาครับ ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบ ได้จากการซ้อมในครั้งแรก อันดับที่ สิบเอ็ด ครับ เจเรมี่โอโคบา สิบสอง โบเบนสไนเดอร์ครับ สิบสาม อลอนโซโลเปส สิบสี่ โจโรเบิร์ต สิบห้า ลอเรนโซเดลาปอร์ตา อัลเบิร์ตอารีนัสยังไม่ฟื้นเลยครับ พอย้ายมาอยู่กับ เค ที เอ็ม ทำท่าว่าจะดูดีในช่วงของของการทดสอบ แต่กับการแข่งขันสนามแรกและมาจนถึงตอนนี้ ยังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะมีลุ้นโพเดียม อันดับที่ สิบเจ็ด เป็น rookie คนหนึ่งครับ นั่นก็คือเซอร์เจโอกาเซีย สิบแปด ครับซอนต้าวานเดนคูเบิร์กครับ สิบเก้า เป็นของชอนดิแลนเคลลี่ครับ อันดับ ยี่สิบ เชเลสติโน วีเอตตินะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ ออกไปไกลมากครับ วีเอตติ อันดับ ยี่สิบเอ็ด ครับ ดารินบินเดอร์ ยี่สิบสอง แบร์รี่บอลเตอร์สครับ ยี่สิบสาม รอรี่สกินเนอร์ ยี่สิบสี่ มาโกส รามิเรส แล้วก็ ยี่สิบห้า เนี่ยเป็นของจอร์ดี้ตอเรส แล้วก็มีต่อแล้วครับ ยี่สิบหก บอฮาโกเมส ยี่สิบเจ็ด ไอโอกุระ แล้วก็ ยี่สิบแปด เป็นของดาบิดซานชิส รวมไปถึง โซอิจิโร่ มินามิโมโตะนะครับ คนนี้เนี่ยเป็นนักแข่งญี่ปุ่นที่ลงแข่งขันในรายการ เอเชียเรซิ่งรุ่น หกร้อย ซีซี นะครับ มาแข่งขันแทนทางด้านของโคตะโนซาเนะนะครับ มาริโอกอนซาเลสครับ เร็วที่สุดในรุ่นโมโตทูครับ นาที สี่สิบสี่จุดหนึ่งแปดห้า นะครับ นำกล้องสมเกียรติจันทราอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด วินาทีเท่านั้นเอง ไปต่อกันในรุ่น โมโตที อ่า โมโตจีพี เลยครับ โมโตจีพี ที่เทอร์มัสเดริโอฮอนโดนะครับระยะทางต่อรอบ สี่จุดแปด กิโลเมตรครับ เก้า โค้งขวาแล้วก็ ห้า โค้งซ้าย รวมเป็นทั้งหมด สิบสี่ โค้งครับ long lap penalty บริเวณของ เจ็ด ต่อโค้ง แปด ซึ่งเป็น ยูเทิร์น ยูเทิร์นหักศอกแล้วก็ออกมากว้างในที่เป็นโค้งขวานะครับ นั่นก็เป็นลายแล้วก็ layout ของสนาม Top speed ไปอยู่บริเวณโค้ง สี่ ถึงโค้ง ห้า ครับ เป็น back straight ทางตรงด้านหลังครับ ยาว หนึ่ง เมตร กับอีกน่าจะ เจ็ดสิบ กว่าเซนนะครับ ยาวมากนะครับ ยาวกว่าที่สนามช้างด้วยนิดนึงครับ sector หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ และนี่คือ sector ที่สองครับ ช่วงที่วัดพละกำลังในช่วงทางตรง sector ที่สามซ้ายกว้างๆ ก่อนจะมาหักศอกขวาครับ และสุดท้ายครับ ไปวัดใจกันดูครับ โค้งซ้ายกว้างๆ โค้งที่ สิบเอ็ด แล้วมากว้างต่อโค้ง สิบสอง แล้วก็มาเบรกหนักๆก่อนเข้าโค้ง สิบสาม แล้วก็เปิดคันเร่งพร้อมกับเอียงเข้าโค้งในโค้ง สิบสี่ เพื่อเข้าโค้งสุดท้าย นั่นคือครบหนึ่งรอบสนาม Practice หนึ่งครับ มาร์คมาเกสไม่ได้มาทำการแข่งขันแล้วครับ จากดราม่าที่มากมายเหลือเกิน และตัวเขาเองก็บาดเจ็บที่บริเวณมือด้วยนะครับ เข้ารับการผ่าตัด ขณะที่ สถานการณ์ต่างๆเองก็ นี่ครับ วันนี้ฟรังโก มอร์บิเดลลี่ครับ ในช่วงแรกๆยังไม่ค่อยมี เหตุการณ์อะไรสำคัญครับ โมบิเดลลี่ทำเวลาในช่วงแรกเนี่ยขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้ด้วยนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่ามันยังเป็นช่วงเวลาที่นักแข่งหลายๆคนยังไม่ได้กดเวลากันด้วยนะครับ เท่ากับว่าในสนามนี้ที่อาร์เจนตินามีนักแข่งลงแข่งขันทั้งหมดแค่เพียง สิบแปด คน หายไป สี่ คนครับ มาร์ค มาเกส เอเนีย บาสเซเนนี มิเกล โอลิเวรา แล้วก็โปเอสปาการโรนะครับ ในรายของโปเอสปาการโรข้อมูลยืนยันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า โจนาสโฟโกโฟเกอร์จะลงมาขี่แทนนะครับ นับตั้งแต่สนามที่อเมริกาก็คือสนามต่อไปนั่นเอง ในสนามนี้ครับอยากให้สังเกตยางหลัง สนามที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นยาง soft medium ที่ยางหลังนะครับ สนามนี้มิชลินครับ allocation หรือว่าป้อนยางมาเป็น medium กับ hard ในยางหลังนะครับ เท่ากับว่า พอเราย้อนกลับไปเรื่องกฎกันนิดนึงครับ นั่นก็คือ ในแต่ละสนามนะครับ จะมีตัวเลือกยางหลังที่ป้อนมาให้แค่เพียง สอง ตัวเลือกขึ้นอยู่ว่า มิชลินนั้นจะป้อนยางไหนมานะครับ มีสาม choice นะครับ ขึ้นอยู่กับ condition แล้วก็สภาพของสนาม แล้วก็ character ของสนามนะครับ อาจจะเป็น hard medium hard soft หรือว่า medium soft สนามนี้มิชลินป้อนมาเป็น medium กับ hard ครับ ฟาบิโอกาตาโร่สนามนี้ครับ ในการซ้อมช่วง free practice ที่ หนึ่ง ดูงานหนักเหลือเกินครับ รีดความเร็วยังไงก็ไม่ขึ้น หรืออาจจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับยาง medium ก็ได้ นะครับ แต่ว่าปัญหาส่วนใหญ่ของกวาตาโร่จากการซ้อมในจากการแข่งขันในสนามแรกที่ปอร์ติเมาก็คือทำผลงานกับยาง soft ไม่ค่อยดี แต่มาสนามนี้ครับ ไม่มี soft มี medium กับ hard นี่เป็นจังหวะล้มของอเล็กซ์รินครับ อเล็กซ์รินในสนามนี้ครับก็ออกมายืนยันนะครับ อย่างเป็นทางการว่า ทางเรปโซทาง เอช อาร์ ซี นะครับก็ได้ป้อน แชสซีหนึ่งในสเปคที่มาร์คมาเกสใช้ลงทำการแข่งขันที่ปอร์ติเมานะครับมาให้ตัวเขาได้ใช้เป็นแชสซีตัวอัปเกรดนะครับรวมไปถึงชิ้นส่วนใหม่หลายๆอย่างซึ่งก็แน่นอนว่ามันเป็นการปรับแผนเพราะว่ามาร์คไม่อยู่ ดังนั้นเนี่ย เอช อาร์ ซี นะครับที่มีเวลาน้อยแล้วก็เรื่องของรถแข่งที่เป็นรองคู่แข่งอยู่เยอะก็ต้องใช้นักแข่งที่ดีที่สุดที่มีอยู่ในสนามในในแต่ละ race เนี่ยเก็บคะแนนอ่ะเก็บเรื่องของข้อมูลให้ได้มากที่สุดสนามนี้นะครับก็เลยหยิบเอาแชสซีของมาร์คมาเกสมาให้อเล็กซ์รินได้ขี่ จังหวะนั้นพลาดล้มไปครับ โอลิเบียเลสครับผลงานดีจริงๆครับ กับยาง medium hard ในช่วงแรกๆเนี่ยเขาใส่ยางหน้าเป็น medium แล้วก็ยางหลัง hard นะครับเพื่อที่จะลอง race pace ใส่หลังเป็น hard เลยนะครับแต่เวลาต่อรอบแล้วก็เรื่องของความ stable ก็ดีจริงๆนี่ครับโอลิเบียเลส สนามที่แล้วปีที่แล้วเนี่ย ตัวของ อาปิเลียเองก็ชนะมาด้วยครับจากผลงานของอเลส เอสปาการโร ส่วนฟาบิโอ กวาตาโรครับ ลองเลือกการใช้ race pace ด้วยยาง soft medium soft hard นะครับ หน้าเป็น soft หลังเป็น hard เวลาต่อรอบก็ถือว่าช้ากว่ามาริกเบียเลสอยู่ประมาณ จุดสี่จุดห้าวินาทีเลย มาโกเบเซคีมาขึ้นได้ครับในช่วงแปดนาทีสุดท้าย นี่ครับปาโบเนโต ในรถแข่งของมิเกลเอเรล่าครับ ทีมงานก็ติดบอก get well soon นะครับเอเนียโปแล้วก็มาร์ค เปโก้บรรยายาครับออกไปซ้อม ทากานาคากามิกลับกลายเป็นนักแข่ง Honda ที่โดดเด่นที่สุดในการ ลงซ้อมรอบ free practice ที่หนึ่งของ MotoGP นะครับ เกาะอยู่ในกลุ่มหน้าได้ตลอด รวมไปถึงฮอเก้มาตินนะครับก็เป็นนักแข่งที่โดดเด่นที่สุดของดูคาติในการซ้อม practice ที่หนึ่งที่อาร์เจนตินาด้วยเช่นกัน นี่ครับจีโน่บอลซอย คนกลางครับจีโน่โบซอยครับเวลาที่เราได้ยินเสียงสัมภาษณ์ใน grid บ่อยๆครับก็จะมีจีโน่โบซอยครับแล้วก็พวกบรรดาทีม boss หลายๆคนครับที่คอยให้สัมภาษณ์ โบซอยเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ ผลักดันในทีมของอัสพาทีมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ในฤดูกาลนี้ก็โดนพรามักดึงตัวขึ้นมาสู่ MotoGP เป็นฤดูกาลแรกนะครับฟรานเชสโกบัญญาครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ดในช่วงปลายปลาย session แล้ว ขณะที่มาริบีเอสครับก็ไม่ยอมครับไล่กดเวลาแล้วก็ รักษาตำแหน่งจ่าฝูงไว้ได้กวาตาโร่เหนื่อยมากครับจบในอันดับที่สิบห้าครับเวลาไม่ดีเลยครับฟาโบกวาตาโร่ เจ้าตัวสีหน้าพอจบการซ้อมในรอบ free practice ที่หนึ่งเนี่ยสีหน้าไม่สู้ดีเลยครับฟาโบกวาตาโร่ หนักมากครับหนักมากอาการของกวาตาโรใน สนามนี้ครับ นี่ครับมาริเบียเลส ใช้ยางหน้าเป็น hard นะครับแล้วก็ยางหลังเป็น medium กับการทำเวลาในช่วงปลายปลาย session คือจากที่ดูในเวลาของการซ้อมนะครับ ตัวเลือกยางที่ บี อาร์ เอส ใช้เนี่ย ช่วงแรกเขาใช้ hard medium นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ ช่วงแรกใช้ medium hard นะครับช่วงหลังเปลี่ยนมาใช้ hard medium นั่นเท่ากับว่าเขาได้ทำการทดลองการวิ่งในรูปแบบของ long run แล้วก็ sprint race นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ คนที่ช่วงท้ายนั้นขยับดีดขึ้นมาทำให้ pit ของอ p ิเลียนั้นเฮหนักจริงๆก็คือนี่แหละครับ อาเลเชสปากาโรครับ ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับสองครับทำให้อ p ิเลียนั้นครอง one two จากการซ้อม free practice ที่หนึ่งเลยครับ ผู้ชนะปีที่แล้วครับอเลช นี่ครับ Ideal Lap Time ที่เอามารวมกันครับ sector หนึ่งเป็น บี อาร์ เอส sector สอง บี อาร์ เอส sector สาม อาเลช sector ที่สี่เป็นของลูก้ามารินี เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สามเป็นของรถแข่งอาพิเลียหมดเลยนะครับแล้วก็ sector สุดท้ายเป็นของลูก้ามารินีดูคาติ จี พี ยี่สิบสอง บี อาร์ เอส รถเป็นไรครับน่าจะน้ำมันหมดช่วงท้ายต้องเข็นกลับครับ มารายงานผลกันหน่อยครับ จบ free practice ที่หนึ่งมาริก บี อาร์ เอส เร็วที่สุดเลยครับนาที สามสิบเก้าจุดสองศูนย์เจ็ด ตามด้วยอันดับที่สอง อเลช เอสปากาโรครับอันดับที่สามฮอเก้มาตินครับอันดับที่สี่ครับทากะนากากามิ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากครับกับ Honda อันดับที่ห้าอเล็กมาเกสครับดีอย่างต่อเนื่องครับพอย้ายค่ายอันดับที่หกโยฮันซาโก้เจ็ดเป็นของลูก้ามารินีครับอันดับที่แปดถือว่าเซอร์ไพรส์หน่อยๆครับสำหรับฟรังโกมาริเนลลี่ที่เกาะอยู่ในกลุ่มหัวแถวได้แทบจะตลอดการซ้อมใน Practice หนึ่งอันดับที่เก้ามาโกเบเซคีครับ สิบเป็นของฟรานเชสโกมาเนยาแชมป์โลกแล้วก็จ่าฝูงบนแชมเปี้ยนชิพ สิบเอ็ดอเล็กซ์รินครับสิบสองฟาบิโอดิเจียนันโตนิโอสิบสามออกุสโตเฟรนันเดสสิบสี่แจ็คมิลเลอร์ครับอันดับที่สิบห้าฟาบิโอกาตาราโรครับนี่ครับตามผู้นำอยู่จุดเก้าวินาทีเอาง่ายๆก็คือหนึ่งวิห่างมากๆอันดับที่สิบหกเป็นของแบรดบินเดอร์ครับ สิบเจ็ดราอูเฟรนันเดส สิบแปดเป็นของโจอันเมียครับนักบิดจากเรปโซฮอนด้านี่คือสิบแปดคนแล้วครับกับการซ้อมใน practice ที่หนึ่งของ MotoGP รายละเอียดในการวิ่งครับมาดูหน่อยจะได้รู้กันว่าแนวทางของนักแข่งเขาซ้อมมันอย่างไรนะครับ บี อาร์ เอส ใส่ นี่ครับ medium hard medium hard ใน ใน run ที่หนึ่งและสองครับ run ที่หนึ่งและสองเนี่ยวิ่งเพื่อทดลองครับสำหรับการทำ long run ก็คือจำลองการแข่งขันจริงแล้วยางเซตนี้นะครับอยากให้จับตามองว่า free practice ที่สองเขาอาจจะใช้ยางเซตนี้นะครับที่ใช้วิ่งไปแปดรอบใน run ที่หนึ่งและสองเนี่ยลงไปซ้อมต่อในช่วงแรกของ free practice ที่สองเพื่อจะเก็บข้อมูลต่อว่ามันโอเคแล้วก็ดีเพียงพอจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการแข่งขันในวันอาทิตย์หรือไม่ แล้วพอเข้าสู่ run ที่สามครับ บี อาร์ เอส ใช้ Hard Medium Hard Medium เนี่ยก็ลงมาวิ่งกด Fastest Lap ไปนาทีเก้าสิบ สามสิบเก้าจุดสองศูนย์เจ็ด ลงไปวิ่งอยู่หลายรอบเหมือนกันครับแต่ว่า เป็นการวิ่งเพื่อที่จะลองดูสำหรับเวลาในการ qualify นะครับและก็เวลาสำหรับการแข่งขันในรอบ sprint ทุกท่านต้องเข้าใจอย่างนี้สนามนี้ไม่มีสนามไม่มียาง soft ดังนั้นเนื้อยางที่นิ่มที่สุดก็คือยาง medium นะครับเราก็จะได้เห็นว่าเวลาที่เร็วที่สุดก็อยู่กับยาง medium ขณะที่ อาร์ เอส ครับใช้ตัวเลือกเหมือนกันกับ บี อาร์ เอส เลย ก็ถือว่าเป็นแผนเดียวกันครับ ฮอกเก้มาตินนะครับก็เป็นแผน แตกต่างกันอยู่ครับ run หนึ่ง run สองเนี่ยวิ่งเผื่อนวิ่งเหมือน อาพิเลียสองคนเลยนะครับส่วน run ที่สามยางหน้าเขาใส่เป็นยาง soft นะครับ ยางหลังใส่เป็น medium แล้วทากะนาคามิครับ soft hard ใส่ soft hard วิ่ง run ที่หนึ่งและสอง run สามใส่ medium medium นะครับ และนี่คือ Ideal Lap Time ครับ Best Sector Sector หนึ่งเนี่ยเป็น บี อาร์ เอส ตามด้วย Morbidelli แล้วก็ Alex Rins ครับ Sector ที่สอง บี อาร์ เอส ลูก้ามาเรนี่แล้วก็ฮอกเก้มาติน Sector ที่สามมี Alex Espargaro ครับตามด้วย บี อาร์ เอส แล้วก็ทากะนาคากามิ Sector ที่สี่ปิดท้ายด้วยดูคาติสามคันเลยครับ ก็เป็นทางด้านของลูก้ามาเรนี่ฮอกเก้มาตินแล้วก็เบเซคีครับและพอมารวมครับ sector ที่ดีที่สุดของแต่ละคนเป็น Ideal Lap Time หนึ่งนาที สามสิบแปดจุดเก้าห้าห้า เร็วกว่าเวลาที่เร็วที่สุดของ บี อาร์ เอส อยู่ ศูนย์จุดสองห้าสอง วินาทีครับ นี่ครับโฉมหน้าของมาริก บี อาร์ เอส คนที่เร็วที่สุดกับการซ้อมครั้งแรกในศึก MotoGP สนามที่สองที่อาร์เจนตินาครับ ทีนี้มาดูสั้นๆใน โมโตทรี หน่อยครับ โมโตทรี เป็นอายุมุซาซากิแหละครับที่เร็วที่สุดซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากนะครับนี่ครับ อายุมุซาซากินะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักแข่งที่ร้อนแรงมากนะครับอันดับที่สองและสามเป็นนักบิดจากเลเพิร์ดเรซซิ่งสองคนนะครับซึ่งก็ รวมไปถึงทางด้านของทัตสุกิซูซูกิด้วยดังนั้นสุดสัปดาห์นี้ก็มาติดตามกันดูนะครับ ในการฝึกซ้อมครั้งที่สอง ซึ่งก็แน่นอนว่ากำลังจะเริ่มต้นขึ้นของ โมโตทรี นะครับนั่นคือทั้งหมดนะครับ กับการซ้อมครั้งแรกเดี๋ยวซ้อมครั้งที่สองใกล้จะเริ่มแล้วนะครับห้าทุ่มเนาะ โมโตทรี นะครับ มาติดตามไปพร้อมๆกันครับ นะเอาละ จบแล้วกับการซ้อมครั้งแรกนะครับ เป็นไงบ้างครับสถานการณ์ณตรงนี้ คิดว่าอย่างไรบ้างก้องสมเกียรติจันทราสนามนี้นะครับถ้าทำเวลาแล้วก็รักษา ความได้เปรียบตรงนี้ไว้ต่อน่าจะมีลุ้นโพเดียมอย่างแน่นอนนะครับขณะที่ในรุ่น MotoGP ยามาฮ่างานหนักมากโดยเฉพาะฟาบิโอ ควาตาโรเดี๋ยวไปดูกันว่าการแก้ไขข้อมูลใน Practice สอง เขาจะทำได้ไหมขณะเดียวกันดูคาติครับโดยเฉพาะฟรานเชสโก บันดายาการทำงานใน Practice ที่หนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเราย้อนกลับไปดูที่ปอร์ติเมาครับการซ้อม Practice หนึ่งเวลาของฟรานเชสโก บันดายาเนี่ยก็ไม่ได้ว้าวอยู่แล้ว ก่อนที่เขาจะเริ่มมาเก็บข้อมูลในช่วง Practice ที่สองเรื่องของการทำ Fastest Lap ก็จะเร็วแล้วก็โดดขึ้นมานะครับเพราะว่ามีข้อมูลในเรื่องของยางที่นิ่มกว่าสำหรับรถแข่งดูคาติหลายๆคันที่วิ่งอยู่ในตอนนี้นะครับนั่นก็เป็นบทสรุปของการซ้อมใน Free Practice หนึ่งครับอาร์เจนตินากลางปีครับ